คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย เฟิร์มเซรั่มมีหนวดให้โลกจำ ฟังสดทุกวันจันทร์ถึงพุธ ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณโมบิล
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณโมบิลนะคะนำเรื่องที่มีชื่อว่าป่าช้าส่งมาเกิดมาฝากพวกเรากัน
ค่ะ
เรื่องราวเป็นยังไงคะคุณโมบิลเล่าได้เลยค่ะ
ค่ะก็สวัสดีคุณออมนะคะแล้วก็ คุณผู้ฟังรายการคืนเผาผีนะคะ
ค่ะ
เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ย่าของโมเนี่ยเล่าให้ฟัง
อืม
มันก็ผ่านมาประมาณ70กว่าปีแล้วนะคะ
โอ้ค่ะ
ค่ะก็เป็นเรื่องที่ย่าเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์นะคะแต่ว่าไม่ได้เกิดกับย่าโดยตรง
ค่ะ
ก็คือว่า เมื่อย้อนกลับไปตอนนั้นสมัยย่ายังเป็นวัยรุ่นอายุก็ประมาณ15-16นะคะประมาณนี้ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
อืม
ก็มีหมู่บ้านที่ย่าอยู่เนี่ยค่ะเขาก็จะมี สอง ผัวเมียคู่หนึ่งชื่อ
ค่ะ
แม่ผึ้งกับพ่อใบ เขาเนี่ยปลูกบ้านอยู่ตรงท้ายหมู่บ้านที่ย่าอาศัยอยู่ แต่คือท้ายหมู่บ้านเนี่ยมันจะ ค่อนไปทางใกล้ๆกับป่าช้านะคะ
ค่ะ
เขาก็อาศัยกันอยู่กันไป ก็ ด้วยความที่ว่าสองผัวเมียคู่เนี้ยเขาอะ อยากมีลูกมากก็พยายาม กันมาตั้งหลายครั้ง
อืม
จนมาอยู่ก็ แม่ผึ้งก็ท้อง มาท้องไปได้สักพัก ก็แท้ง เขาก็มีอาการแบบเสียใจก็ ไม่เป็นไรเขาก็เหมือนพยายามกันอีกก็ท้องอีก
ค่ะ
ท้องอีกก็แท้งอีกเป็นอย่างนี้ประมาณ2 หรือ 3 รอบเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
จนมาครั้งสุดท้ายเนี่ยคือเขาท้องแล้วคราวเนี้ยเขาก็รู้สึกว่า ไม่ น่าจะอยู่แล้วไม่เขาก็พยายามทนุถนอมตัวเองไม่ให้แท้ง
ค่ะ
จน พอเริ่มท้องมันก็จะคนเรามันก็จะมีอาการแพ้ท้องอะนะคะ อาการแพ้ท้องของแม่ผึ้งเนี่ยมันแปลกตรงที่ว่า แม่ผึ้งเนี่ยจะชอบกินของสดของดิบ
อืม
คือท้องเนี่ยจะอยากกินเนื้อหมูดิบ เลือดดิบ
อืม
ไก่ดิบ ปลาดิบปลาสดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือจนขนาดที่ว่า พ่อใบเนี่ยที่เป็นสามีเนี่ย ต้องไปจับปลาในน้ำไปจับปลาในหนองน้ำเนี้ย จับมาปุ๊บก็ทุบหัวแล้วแม่ผึ้งก็กินเลย
อื้อฮือ สด
กินสดๆใช่ใช่เขาจะกินอย่างนี้แบบ
มาก อืม
ทุกวันแล้วก็เกือบทุกมื้อ จนคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็ทักกันว่า ทำไมเอ็งแพ้ท้องแปลกๆเอ็งแพ้ท้องอย่างนี้ลูกเอ็งในท้องเนี่ยเป็นเด็กผีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาก็แม่ผึ้งด้วยความที่ว่ารักลูกและอยากมีลูกเขาก็บอกว่า มันก็เป็นอาการแบบนี้แหละคนท้องเขาก็ต้องอยากกินอะไรแปลกๆเป็นปกติ
อืม
จนอายุครรภ์เนี่ยเข้าได้ประมาณ 6-7 เดือนแล้ว
ค่ะ
ก็คือเริ่มท้องแก่แล้ว วันนั้นแม่พึ่งก็ไปเดินในตลาดเพื่อไปหาซื้อเนื้อหมู อะไรอย่างนี้พอไปถึงร้านขายหมูนะคะ เขาก็ยืนเลือกหมูอยู่อยู่ๆก็มีเสียงเด็กพูดขึ้นมาว่า แม่จ๋าฉันอยากกินเนื้อหมู ฉันอยากกินหมูดิบ ทีนี้ ตาคนขาย คนขาย หมูอะค่ะเขาก็แบบ
ค่ะ
มันเสียงเด็กที่ไหนเขาก็หา ซึ่งในละแวกนั้นอะมันไม่มีเลยไม่มีเด็กเลยทีนี้เขาก็ถาม เพิ่งเองได้ยินเสียงเด็กไหม
อืม
เขาก็บอกว่าอ๋อเสียงลูกในท้องฉันพูด ลูกในท้องฉันพูดได้ลูกในท้องฉันอยากกินหมู
ค่ะ
คนขายเขาก็ ตกใจเขาบอกว่า เด็กในท้องมันจะพูดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าลูกฉันนะพูดได้ลูกฉันคุยกับฉันทุกวันเขาอยากกินอะไรกับเขาอยากกินอะไรเขาก็จะพูดกับฉันคือเรื่องที่ลูกในท้องของแม่พึ่งพูดได้เนี่ยมันก็เรื่องลือกันไป
อืม ค่ะ
จนวันหนึ่ง แม่พึ่งก็ จะไปซื้อเดินผ่านร้านขายแตงโม เด็กในท้องก็พูดมาแม่ฉันอยากกินแตงโม
ค่ะ
ซึ่งคนขายเขาก็ได้ยินเขาก็แบบ ลูกแกนะมันเป็นเด็กผีฉันว่าแกไปหาพระเถอะ ไปหาพระหรือไปเอาออกเถอะอย่าเอาไว้เลยอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็บอกว่า ฉันท้องมา7 เดือนกว่าแล้วอะไรเงี้ยฉันจะเอาออกได้ยังไงฉันอยากมีลูก ลูกฉันน่ะไม่ใช่เด็กผีหรอกก็เป็นเด็กปกตินั่นแหละ
ค่ะ
คือใครเตือนยังไงเขาก็ไม่ฟัง คนปกติจะท้องก็คือประมาณ9 เดือนแต่แม่พึ่งท้องเกือบปี
อืม
พอช่วงวันที่แม่พึ่งคลอดเนี่ย คือหมอตำแยในนั้นก็ไม่มีใครอยากที่จะไปทำคลอดให้แม่พึ่งแต่ว่า ก็จะมียายอยู่คนหนึ่งเขาจำใจที่จะต้องไปเพราะเขาก็สงสาร ย่าบอกว่าในตอนนั้นอะเสียงแม่พึ่งที่แบบเบ่งคลอดเนี่ยร้องดังแบบ ดังมากดังลั่นแบบคือบ้านใกล้เรือนเคียงละแวกนั้นอะได้ยินหมดเลย
ค่ะ
คือ ท้อคลอดเนี่ยอยู่2 วัน 2 คืนกว่าจะคลอดได้ พอคลอดออกมาเนี่ย หมอตำแยเขาบอกว่า ไอ้พึ่งเองเอาลูกเองไปลอยน้ำเลยเองอย่าเลี้ยงนะ
อืม
เพราะว่าเด็กที่เกิดมาเนี่ย หน้าแก่ ผมหงอกเต็มหัวแล้วก็
ว้าย
ในปากเนี่ยมีเป็นฟันซี่เล็กๆแหลมๆเต็มปากเลย
เออ
หมอตำแยเขาก็รีบโยนลูกให้แม่พึ่งไปเขาก็บอกว่า ลูกฉันฉันเลี้ยงได้เขาจะ พิกลพิการแบบผิดปกติยังไงอ่ะลูกฉันก็ยังเป็นลูกฉันอยู่ฉันเลี้ยงได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ เขาเตือนก็ไม่ฟัง เตือนก็ไม่มีคือเตือนยังไงก็ไม่ฟังอะเนาะเขาก็ปล่อยกัน ผ่านไปเรื่อยๆเขาก็เห็นว่าแม่ผึ้งเนี่ย โทรมลงโทรมลงตอนแม่ผึ้งออกไป
อืม
ทำนาไปทำอะไรเงี้ยคนเขาก็ทัก
ค่ะ
ไอ้ผึ้งเองเลี้ยงลูกยังไงเองทำไมเองดูโทรมจังเขาก็บอกว่า ลูกฉันอ่ะ เขากินเก่ง แล้วเวลาเขากินนมอ่ะเขาไม่ได้กินแค่นมเหมือนเขาดูดเลือดฉันด้วย
ว้า
เขาก็งงว่ามันยังไงเขาบอกว่า
อืม
เวลาฉันให้นมจากเต้าเนี่ยให้ลูกดูดนมเนี่ยจากเต้า ลูกฉันอ่ะจะกัดนมฉันทุกครั้งเลยให้เลือดออก แล้วเขาก็จะดูดเลือดอ่ะดูดทั้งเลือดทั้งนมฉันไปด้วย
อื้อฮือ
จนฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงอะไรเงี้ย พอเด็กได้สัก6 เดือน เด็กได้สัก6 เดือนคือแม่ผึ้งก็ต้องคือสมัยก่อนเขาก็จะไปทำงานกันเนาะไปทำไร่ทำนาอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาลูกใส่เปลนอนไว้ที่บ้าน
ค่ะ
แม่ผึ้งกับพ่อใบก็ออกบ้านไปทำนา
ค่ะ
พอกลับบ้านมาเนี่ย เขาจะสังเกตว่า ไก่หมูปลาของสดที่เขาเตรียมเอาไว้เนี่ยเพื่อจะกลับมาทำกับข้าวเนี่ย ในช่วงเที่ยงอ่ะ
ค่ะ
ของจะหายไป แล้วในเปลลูกเนี่ย มีวันนึงเขาสังเกตว่าในเปลลูกเนี่ยเลอะดินโคลนแล้วก็มีเลือดอ่ะเปื้อนที่เปล แม่ผึ้งก็กลัวว่าลูกอ่ะจะเป็นอะไรเขาก็ไปจับลูกดูเอาก็ไม่มี เลือดไม่มีแผลอะไรตรงไหนแล้วเลือดมันมายังไงเนี่ย
ค่ะ
แม่ผึ้งก็เลยไปปรึกษา กับคนในหมู่บ้านเขาก็แนะนำให้ไปปรึกษาพระ พระท่านก็บอกว่า น่าจะเป็นลูกเองแหละที่กินของพวกนี้ เขาบอกว่าลูกฉันเพิ่งจะ 6-7 เดือนจะกินได้ยังไงอะไรเงี้ยเขาก็เถียงนะ
อืม
เขาบอกถ้าเองไม่เชื่อเนี่ย เองก็ลอง เตรียมของไว้ เตรียมของสดเอาไว้แล้วก็ทำทีลงบ้านไป แล้วก็หาวิธีย้อนกลับมาดู
ค่ะ
ซึ่งบ้านสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นไม้กระดานมันก็จะมีร่องให้เห็น
อืม
สามารถมองขึ้นไปบนบ้านได้เพราะบ้านเป็นบ้านไม้ยกสูง แล้วพึ่งกับพ่อใบก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวจะลองทำดู จะลองทำอย่างที่พระท่านบอก เช้ามาก็คุยกันสองคนผัวเมียว่าเนี่ยวันนี้เตรียมไก่ไว้ เดี๋ยวเที่ยงก็ค่อยกลับมาทำกับข้าวกินกัน แล้วก็ลงบ้านไป แล้วก็ย้อนกลับมาแอบอยู่ใต้ถุน ก็เห็นลูกเนี่ยค่อยๆปีนลงจากเป ปีนลงจากเปไปนั่งกินไก่ดิบ
อื้อฮือ
พอกินไก่แล้วมันก็จะเหลือเพราะไก่ทั้งตัวเขากินไม่หมดเขาก็ลาก
ค่ะ
จับไก่เนี่ยจับคอไก่เนี่ยลากวิ่งลงบ้านแล้วก็วิ่งไปทางป่าช้า
อุ๊ย
ที่อยู่หลังบ้าน
เด็กอะนะ
ใช่6 เดือน 6-7 เดือน
อา
วิ่งลงไป แล้ว สักพักก็วิ่งกลับมามือเปล่า แล้วก็ปีนลงเปไปนอนปกติ
อุ๊ย
คือแม่พึ่งกับพ่อใบเห็นก็ช็อกแบบ ว่าอะไรเขาก็วิ่งพยายามค่อยๆย่องออกมาไปที่วัด ไปเล่าให้พระฟั
ค่ะ
งว่าเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยที่เขาเห็นเนี่ย พระท่านก็บอกว่าคือซึ่งตอนนั้นมันยังเป็นช่วงเช้าอยู่พระท่านก็บอกว่าไม่ได้การแล้ว ให้ไปเรียกชาวบ้านมาช่วยกันคือไปตัดต้นกล้วย5
อืม
ต้น เอามาปลูกเป็นแพ แล้วก็ไปเตรียมของสดของพวกเครื่องเส้นพวกอะไรเงี้ยนะคะ ไปช่วยกันเตรียมมาเอาให้ได้เยอะที่สุด ย่าบอกว่าวันนั้นน่ะเป็นวันที่ ในหมู่บ้านที่และที่วัดเนี่ยคือคนวุ่นวายกันมาก พอเขาเตรียมกันเสร็จพระท่านบอกว่าให้เตรียมก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน
ค่ะ
ก็รีบเตรียมกันพอได้ เสร็จปุ๊บ พระท่านก็บอกว่าให้แม่พึ่งเนี่ย ไปอุ้มลูกมาเอาลูกมาวางแผลเพราะเดี๋ยวจะต้องเอาลอยน้ำแม่พึ่งอ่ะด้วยความเป็นแม่เขาก็เสียใจแหละแต่ว่า
อืม
คือมันก็อยู่ไม่ได้แล้วพอเห็นแล้วว่าลูกเป็นแบบนี้
ค่ะ
แล้วยิ่งในบ้านแม่พึ่งเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะก่อนที่เขาจะมีลูกคนเนี้ยในบ้านก็จะมีพระมีหิ้งพระ แต่ตั้งแต่มีลูกคนเนี้ยไม่มีของ ไม่มีพระไม่มีอะไรเลยแล้วตรงศาลเหมือนศาลพระภูมิศาลตายายหน้าบ้านเนี่ย ก็ถูกผ้าดำปิดเอาไว้ ย่าก็บอกว่าคนในหมู่บ้านเขาก็ถามกันว่าเอาผ้าดำมาปิดทำไมแล้วพระไปไหนหมด
เออ
เขาบอกว่าตอนที่เขาคลอดลูกแรกๆเนี่ยลูกเขาร้องงอแงมาก อยู่ไม่ได้แบบทั้งวันทั้งคืนจะร้องกระจองงอแงแล้ววันหนึ่งเขาก็ฝันว่าลูกมาบอกเขาว่าให้เอาพระออกบ้านไป แล้วก็หาผ้าดำไปคลุมศาลตายายคลุมศาลพระภูมิไว้
อุ๊ย
แต่เขาว่าจะอยู่ได้แม่พึ่งก็ทำตามด้วยความรักลูก
อืม
จนวันที่ต้องไปเอาลูกมาเนี่ยพระท่านก็บอกว่าให้อุ้มพระเข้าไปด้วย
ค่ะ
ให้อุ้มพระขึ้นบ้านไปด้วยแล้ว ผีตัวเนี้ยจะไม่มีอำนาจ จะสู้ไม่ได้ พอแม่พึ่งอุ้มพระไปถึงตรงตีนบันไดบ้าน ก็เป็นเสียงเด็กเป็นเสียงคนผู้ใหญ่นั่นแหละ พูดออกมาว่า มึงจะเอากูไปไหนมึงจะทำอะไรกูกูเป็นลูกมึงนะ
อืม
แม่พึ่งก็ ยื่นพระให้พ่อใบ แม่พึ่งก็ กั้นใจอุ้มลูกมาแล้วก็เดินไปที่วัด
ค่ะ
ไปถึงที่วัดก็ เอาใส่แพ พระท่านกับสัปเหร่อก็เอาลอยใส่น้ำไปเอาไถแพลงน้ำไป แทนที่แพมันจะลอยตามน้ำกับลอยทวนน้ำขึ้นไปทางป่าช้า
ค่ะ
คือคนน่ะที่อยู่ในวันนั้นน่ะ รวมทั้งย่าของโมด้วยเนี่ย ก็เดินตามริมตลิ่งน่ะเดินตามว่าแพเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ไหน
อืม
ย่าบอกว่าวันนั้นน่ะคนเดินตามแบบเป็น10-20 คนเลยรวมทั้งพระแล้วก็สัปเหร่อ
ค่ะ
พอไปถึงตรงป่าช้าเนี่ย แพก็หักหัวเข้าไปไปจอดที่ตลิ่งตรงป่าช้า ย่าบอกว่าจำได้เลยว่ามีเด็กเป็นลักษณะคล้ายๆกับลูกของแม่ผึ้งเนี่ย
ค่ะ
วิ่งกันออกมา 6-7 ตัว วิ่งมารับ
อุ๊ย
แล้วไอ้ลูกของแม่ผึ้งก็พูดขึ้นมาว่า มันจับได้แล้วเลยได้มาแค่นี้ ตอนแรกว่าจะเอาอีสองผัวเมียเนี่ยจะกินอีสองผัวเมียด้วย แต่มันรู้ทันมันจับได้ก่อน
อุ๊ย
มันก็เลยลอยแพมาเลยได้มาแค่นี้ แล้วก็วิ่งกันคือพวกผีเด็กนั่นน่ะก็เอาของเซ่นไหว้อะลุมกันกินแล้วก็วิ่งหายเข้าไปในป่าช้า
ค่ะ
สัปเหร่อพระท่านก็กลับมาที่วัดแล้วก็เลยพูดให้แม่ผึ้งฟังว่า พวกเนี้ยเป็นผีที่มีคนเคยเลี้ยง แล้วก็เหมือนว่าทำผิดวิธี
อืม
เลยกินคนเลี้ยงตาย แล้วตัวเองก็ไม่มีที่อยู่ ก็เลยมาอยู่ตามป่าช้า
ค่ะ
แล้วก็คอยที่จะไปอาศัยท้องคนนู้นเกิดท้องคนนี้เกิด แล้วก็กินพ่อแม่กินพ่อแม่ตัวเอง
อื้อฮือ
พอหมดแล้วก็กลับมาอยู่ป่าช้าแล้วก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ดีที่ว่าแม่ผึ้งกับพ่อใบเนี่ยมาหาพระท่านก่อน ก็เลยรอด
ค่ะ
เรื่องก็จะประมาณนี้ค่ะ
โอ้โฮ เหมือนผีแย่งเกิดอะ ใช่ไหมคะ คุณโมบิล
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ นั่นแสดงว่า คือท้องจริง แต่ว่าสิ่งที่มาอยู่แทนที่จะเป็นเด็ก เป็นคนนี่แหละ
เป็นผีแทน
เป็นผีจากในป่าช้าที่เหมือนแบบผีอวิชชาเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
เออ ที่โดนเลี้ยงไว้ก็เข้ามาสิงแทน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่กินแค่เด็กนะ คือกินยันพ่อแม่ด้วย
ใช่
นั่นเท่ากับว่า ถ้าเกิดนานกว่านี้ ไม่รอด
ก็คงตายกันทั้งบ้านใช่ค่ะ
โอ้โฮ คืออาการน่ะมันเริ่มต้นตั้งแต่ตอนท้อง แล้วคิดดูนะ คือเมื่อกี้ที่คุณโมบิลบอกอะค่ะ ตลอดระยะเวลาคือ 6-7 เดือนเลยอะที่กินแต่ของดิบ
ใช่
อุ๊ย ตาย
กินกินแต่ของดิบตลอดก็ยังบอกยังถามย่าว่าแล้วเขาไม่เอะใจบ้างเหรอว่า
อืม
ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เขาก็บอกว่าเขาคิดแต่ว่าเขาอะอยากมีลูกแล้วพอท้องอะคนท้องมันต้องแบบมันก็ต้องอยากกินอะไรผิดปกติคนแพ้ท้องอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าโอ้มันก็ผิดปกติเกินไปก็ยังคิดอยู่นะว่า
อ๋อ ค่ะ อืม
คนแพ้ท้องที่ไหนจะไปกินของดิบกิ
โอ้ อ
นไก่ดิบกินปลาดิบอะไรเงี้ย
เออ คือมันจะใช้คำว่าสดไม่ได้แล้วอะ มันต้องเป็นคำว่าดิบเลย
ใช่ใช่
ดิบ ๆคือ
ดิบเลย
ทำให้ตายปุ๊บกินเลย เลือดสด ๆ อะ
ทุบทุบหัวแล้วก็กินเลย
โอ๊ยตาย โอ้ เนาะ ก็ โอ้โฮ ต้องใช้คำว่า คือคนที่ตั้งใจอยากมีมาก ๆ อะ พอมีลูกคนหนึ่ง โอ้โฮ เขาเรียกว่าประคบประหงมเลยแหละ
ใช่คือแบบเหมือน เหมือนหน้ามืดตามัวไปแล้วอะว่าฉันได้ลูกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ นี่ถ้ามีอาการแบบนี้นะ อย่างแรกถ้าสมัยนี้นะ คือต้องไปหาหมอก่อนเลยคุณโมบิล
ใช่
โอ้ มันกินของสด ๆ แบบนี้ติดต่อกันเป็นระยะเวลาแบบเกินครึ่งปีอันตรายมาก
ใช่ใช่
อืม เนาะ เราก็ไม่รู้ว่า อ๋อ ที่สาเหตุว่า แล้วดูสิที่บอกว่าไม่ใช่แค่เฉพาะตอนแพ้ท้องนะ ตอนที่ให้นมแล้วอะ คือต้องกัดให้มีเลือดก่อน
กินเลือดแม่ด้วย
โอ้โฮ อุ๊ย ผีมาเกิด ป่าช้าส่งมาเกิดตามชื่อเรื่องเลย
ค่ะ
อืม เนาะ แต่ว่าพอเรานึกภาพตามที่บอกว่า คือวิธีเนี่ยต้องเอาเด็กไปลอยน้ำ
ค่ะ
แต่ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าในนั้นน่ะ คือมันไม่ใช่คนแน่ ๆ แหละแต่ว่าเขาแค่อาศัยร่างเฉยๆโอ้
มันไม่ใช่คนใช่ ใช่ค่ะ
ดูลักษณะที่โตมาเนาะ ก็ คือผมหงอก ใช่ไหม
ผมหงอกหน้าแก่มีแล้วก็มีฟันแหลมๆเล็กๆเต็มปาก
อุ๊ย ตาย เหมือนแบบ เหมือนปีศาจแล้วอะ ไม่ใช่เด็กแน่ ๆ อะ
ใช่มันไม่ใช่คน
อืม
ค่ะ
อุ๊ย น่ากลัวมาก ดีนะ คือ
ค่ะ
ยังไปหาพระให้พระช่วยได้อะ
ใช่คือยังบอกว่าโชคดีที่ยัง ไหวตัวทัน
ค่ะ
ใช้คำว่าไหวตัวทันดีกว่าเลยพระท่านเลย ได้ช่วยได้
อื้อฮือ แต่จะบอกว่า
คือหลังจากที่ลอยแพไปอ่ะพระท่านก็ให้แม่ผึ้งอ่ะ
ค่ะ
ย้ายบ้านนะไปหาที่ปลูกบ้านใหม่เพราะว่าสมัยก่อนมันยังเป็นที่จับจองไปปลูกตรงไหนก็ยังปลูกอยู่ได้เงี้ยก็เขาก็ย้ายออกมาก็เลยไม่เจอเรื่องนั้นแต่ว่าย่าบอกว่าแม่ผึ้งเขาก็ไม่ได้ท้องไม่ได้มีลูกอีกเลยนะ
ค่ะ อืม
ก็อยู่กันสองคนผัวเมียไปจนตาย
โอ้โฮ อย่างงี้ถ้าเกิดในหมู่บ้านนี่ ถ้าเกิดมีคนท้องขึ้นมาคุณโมบิล
ก็ไม่รู้ว่า
เออนึกออกไหม
ใครจะแจ็คพอตเจอแบบนี้ใช่อ่ะ
เออคืออย่างงั้นเท่ากับว่าไม่ได้เป็นทุกบ้าน
ใช่ใช่ไม่ได้เป็นทุกบ้าน
ถ้าตามความเชื่อนะอาจจะเป็นว่าช่วงแบบดวงตก
ใช่อาจจะเป็น ดวงตกแล้วบวกกับบ้านเขาอยู่ใกล้กับป่าช้าด้วยแหละ
อืม เหมือนของพวกนี้มันก็จะเข้าได้ง่ายเนาะ แต่ว่าคือ
ใช่ใช่ค่ะใช่
โอ๊ย น่ากลัวจังเลยอะ มาในรูปแบบแบบ คือผีมาเกิดแทนคนเลย แทนเด็กจริง ๆ อะ
ใช่เรื่องสมัยก่อนมันมีอะไรที่มันน่ากลัวแล้วก็ที่แบบ
ค่ะ
ฟังเดี๋ยวนี้ก็เออมันเป็นไปได้เหรอแต่ย่าก็บอกว่า ก็มันก็เป็นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วคุณย่าพอได้บอกไหมคุณโมบิลว่าเวลาพอมีเหตุการณ์แบบเนี้ยในหมู่บ้านเนี่ย เขามีวิธีป้องกันยังไงกันบ้างไหมคะ เช่น มันก็จะมีตามความเชื่อว่าให้แขวนอันนี้ ให้ปลูกอันนี้ไว้หน้าบ้าน อะไรอย่างเงี้ย เขามีไหมคุณโมบิล
ไม่ได้ถามลึกขนาดนั้นน่ะค่ะย่าก็ไม่ได้เล่า
โอ้เนาะแต่ว่ามันก็ต้องเป็นความทรงจำที่ มันจำได้ถึงตอนนี้เลยอะเพราะว่าคิดดูสิมันเป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านทุกคนเห็นเหมือนกันหมดอะว่า เด็กคนนี้มันไม่ใช่เด็กแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะใช่
เออเนาะ โอ้
เพราะว่าคนเตือนตั้งแต่ตอนอยู่ในท้องแล้วแต่ก็ไม่มีใครเชื่อไม่เขาไม่เชื่อกัน
ค่ะ โอ้เนาะด้วยความอยากมีลูกนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
น่ากลัวน่ากลัวเรื่องนี้ป่าช้าส่งมาเกิดคุณโมบิลขามีช่องทางอะไรอยากฝากไหมคะหรือว่าผลงานอะไรฝากได้เลย
ค่ะ อืม ไม่มีค่ะตอนนี้
เนาะก็ถ้าเกิดมีโอกาสอยากฟังเรื่องจากคุณโมบิลอีก
ก็เดี๋ยวจะมาเล่าในช่องคืนเผาผีนั่นแหละค่ะ
น่ารักมากๆเลยเอาเป็นว่าคุณผู้ฟังนะคะรอติดตามได้เลยนะคะว่าครั้งหน้าคุณโมบิลจะเอาเรื่องอะไรมาฝากพวกเรากันอีก
ค่ะ
นี่
ได้ค่ะ
คุณเดี๋ยวนะคะคุณ897บอกว่าเด็กหน้าแก่เคยเห็นในข่าวบ้าง แต่ว่าเดินกินของสดกัดนมแม่กินแล้วโอ้สยองนี่น่ากลัวน่ากลัวนะคะก็วันนี้ขอบพระคุณคุณโมบิลมากนะคะที่นำเรื่องสนุกๆมาเล่ากับพวกเราฟังกันแล้วก็รอฟังเรื่องต่อไปนะคะ
อืม อืม ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ
รักษาสุขภาพด้วยนะคะคุณโมบิล
ค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสนใจติดต่อโฆษณาโทร 099-416-2392 รับชมคลิปต่อไปได้เลยค่ะ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผีความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกันให้มันตายไปตามฉัน